สวัสดีครับพี่น้องครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ เขาปลานอนนากินเขาปลานะครับ ผมพี่น้อง หลายผู้หลายคนนะครับ นี่ครับพี่น้องเบิ้งบรรยากาศโอ้ยยังนี่ พันสิไปไหนพัน
ใส่หนูไว้ครับห้าสิบหลังเลย
โอ้เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเขาจะมากินย่างหนูนะครับ เดี๋ยวครับโอ้ ยังอยู่นะกินพี่น้อง <coughs> ตำบักทั่วนะครับ ตำบักทั่ว <coughs> มันมีเนี่ยวะ
พูดเกตก่อน
นี่ครับ
เฮ้ย มันลูกแม่ค้าเอาเลย ขาย
เนี่ยพี่น้องบรรยากาศครับตอนนี้ครับก็อาจจะลิ้นล้วนจังหน่อยนะครับ นะครับ
เดี๋ยวเราต้ม
อาจจะลิ้นรัวจังหน่อยเอ้ยมีมีที่เออมันมีต้มอยู่นะ ขวดสไปซ์นึงอ่ะ
คนละไปบอกคนน้อย
ไม่ขวดใหญ่สไปซ์ขวดใหญ่ นี่ครับ ความรู้สึกตอนนี้
ตอนนี้
ผมอะความรู้สึกผมตอนนี้
เดินเสีย
ผมเย่แล้ว
หน่วยบริการน้ำใส
นี่หน่วยบริการนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็น เป็นน้านะครับเราเขาใส่เครื่องปั่นไฟนะครับ ที่พี่น้องที่เห็นอ่ะ ไฟนะครับ จะเป็นเครื่องปั่นไฟนะครับ เครื่องปั่นไฟทั้งหมดนะครับ มีเครื่องปั่นไฟ สองร้อยยี่นะครับผม เอาให้มอสหน่อยดับข้าวหน่อย
มันเป็นยังไง
พี่พี่เอาแล้วพี่พี่บ่อยแล้ว ใจเย็นก่อนไอ้หนู
เดี๋ยวหน่อยนี่
พี่น้องเอ้าอีกจักหน่อยครับ บักไซติงลิงเอ้า โอ้ยมันจริง ผมขึ้นคอเลยครับ
ถ้าไม่ถือมีน้
ขอน้ำเปิดน้ำไม่รอเลย พี่น้องอันนี้ไม่แม่นสารคามนะครับเพชรบูรณ์ครับต้องต้องต้องน้ำจังหน่อยครับพี่น้อง
ำพี่พี่ขาดทั้งกองกินไหนกินไหน ตั้งอันนี้แกไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อไม่เป็นไร
ทำไม
จะตั้งแบบว่าทำอะไรแล้วค่อยตอบ
ฮะ
ตั้ง
ได้ เดี๋ยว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 อีกสัก ยี่
ให้มันทำแบบว่าให้มันเร็วๆ
อีกยี่สิบนาที มันจะมีถ่ายถ่ายแบบเหมือนเหมือนเหมือนถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นน่ะที่ทำเร็วๆอ่ะ เขาเรียกถ่ายอะไรไม่รู้
ตั้งกล้องตั้ง
โอ้โหเหี้ยบ่ไหวแรงชิบหายนะ มีถ้วยแบ่งอีกกันบ่
นี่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 
อ้าว
เอาไปโลด
แต่มันบ่บ่บ่รู้
บ่มีมีรถเจ้าของ ที่ที่แรกอยู่นี่
นี่ครับพี่น้องแนวอยากแนวกินนะครับผมในทงไฮทงนาของเขา อันนี้ตำถั่ว เขาเอิ้นถั่วอย่างวะ เขาเอิ้นถั่วอย่างนะเขียว ถั่วปีครับ ผมสิซิมแล้ว ผมจิตตลกแดกแล้วครับ
บอหมายถึงว่าไอ้ไอ้จำบ่ได้
โอ้พี่น้องใส่ประกอบความครับ
ไอ้บ่มีเพราะไอ้บ่เคยตั้งต้นเนี่ยเออเนี่ยพี่นนท์ ขอมีว่ามันสร้างของแล้วพี่
อือหือ ผักบะ
บอ มึงจะเอาอย่างมึงก็เบิ่งแน่บ่แม่นมึงเบิ่งแล้วมึงก็ส่งลิงก์ให้พี่นนท์ถ้าจะให้สั่งอ่ะ ส่งลิงก์ไป
อะไรเจ้า
สายชาร์จครับ
หัวชัด
ห้า
หัวมันพี่หัวมันพังอ่ะ
แต่ว่าของของอ้ายอะหายที่นั่นแหละน่าจะติดไปก็กระเป๋าเสื้อผ้า
สายใช้ได้
บอที่สายที่อ้ายจากมึงอ่ะ
เอ้ย
อ้ายออกมาแล้ว
บอกร้านเมียแล้วบอก
ที่อ้ายไม่มึง
บอกร้านแล้ว
ที่นั่นแหละอ้ายไปซื้อมาให้แล้ว
สั่งร้านเต็มที่
น่าจะหลงไปในกระเป๋าเสื้อผ้าผู้ใดสักคนน่ะ
บู
ผมมาหัวหัวมันพังเมื่อกี้ร้องเอาหัวไอ้นนเสียบ
วางฉีดแล้ว ของคือวางหิวเขาแล้ว
เป็นไหนพัน มื้อนี้สิไปสิไปทางไหนสิยางน้ำก้นเลยเนี่ย
ต่ำๆตรงนี้ละสิบตัว
บ่แมนจักตัวแล้วแต่สิสิย่างไปถ่ายคลิปน้ำซื่อๆบ่แมน
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
ไปพี่น้องถ้าเบิ้งบรรยากาศนะครับผมสิพาไปเบิ้งพาน หมานทุกอย่างครับไปหาปลาก็ได้ปลานะครับไปหาเอ่อปลาไหลก็ได้ปลาไหลนะครับผม ไปหาหนูก็ได้หนูกันครับ
อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดินหนีเมื่อกี้นะ กูไม่ได้ยูทอดปีถุงขึ้นเขาแล้ว
เอาพี่น้องเลยครับกินข้าวปลาน้ำกันครับผม
ตุ้ย กินข้าวไม่ใช่เลยวะ
นี่ครับบัก อ่าสองสาวนี่พี่น้อง
เหล้าอยู่ไหนวะ
เฮ้ยใจเย็นก่อน
เอาเหล้ามาดิ
ติดเหลืองแท้คลิปกู ยิบหมายแล้ว
ควยเฮียเอ้ย
ครับ
ขี่ขี่รถออกมาหน้าหน้าไอ้หน้าหน้าทาราวิว
อืม
คุยกับไอ้นนท์เดี๋ยวเขาจะเอาเข่าไปกินกันบ่วะ ไอ้ผมเลยบอกนนท์มึงกลับเลยไอ้นนท์ก็เลยถอยรถกลับไปไปเอาข้าว
บ่อยู่ในกองไม่เข่าทุกกองบ่
มี
โอ้เรียบไป
นะเออ
หรือว่ามันมีเข่าทุกกอง
คิดคิดอยู่ว่าถ้าเขาไปช้าเนี่ยเราจะเอากินข้าวไหนวะ ที่แรกก็คุยว่าสักบ่ายสามเขาน่าจะไปน่าจะกินข้าวพอดี ไปถึงแล้วเอาข้าวติดไปก่อน ปากทางปั๊บแวะซื้อปลากระป๋องมาก่อนไม่งั้นน่าหัวแย่เลย
อันนี้แย่เลยอันนี้แย่
งานขวาปันแล้ว
ได้ปลากระป๋องสองป๋องแล้วก็น้ำพริกห่อน้ำพริกปลาร้ามากับข้าวเหนียวไม่ได้อยู่ไม่ได้
ให้มันกินหน่อยก็ได้หรอไอ้เหี้ยเขาคนละสิบสองโบกก็มันเพิ่งกินโบกแรกเลย
กินเลยเอ้ยโอ้ตายแล้ว
ยำทำถั่ว ส้มตำ ตำถั่ว ตำถั่วแดง โอ้ยน่าเกลียด
เอาพี่น้องนี่ครับอ่าอันนี้ก็เป็นผลไม้นะครับผลไม้อ่า
กีฬาสี
ในวัยเด็ก
ควยพวกไม่ต้องแดกเลยสัตว์
เออเอา กูจะไปกูจะไปเซ็นเซอร์ยังไงวะเนี่ยอดสมอดสาฟังเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ
โอเค
เป็นไงครับรสชาติครับ
มีตอนปะ
อะ
มีตอนไหม
อะไรต่ออะไรครับ
ตอนปลา
หวายกินไม่เป็น
อร่อยนะมาข้าวมันแก้ว
เที่ยงนะอืม
พี่ชอบมึงหันหน้ามาเด้อ
ลืมไปตอนเขา
โอ้โหหน้าแม่งยังโหดมึงดูดิ ในหมวดเคสเต้พี่น้อง พี่น้องอาจจะเห็นคลิปนี้อาจจะเว้าดูหลายเด้อครับผมก็
เรียกอยู่
อาจจะนั่นแหละครับถึงหน้าปนะจังหน่อย
มึงหยับปั๊บกูก็เลยกินกันเลย
เดี๋ยวอยู่ได้กินกับประมาณนี้ครับอยู่ในตรงให้ตรงนั้นนะครับ ไม่ยังไรครับ อันนี้ก็เป็นอาหาร ผลไม้ในวัยเด็ก
ผลไม้กีฬาสีเนี่ยมันเกี่ยว
กับไอ้แจกไอ้ซุ้มไอ้
ขนมปี๊บ
เราไปไหน
แม่ม แจกซุ้มไอ้ วันเด็กนะ
กับวันเด็กก็กีฬาสีเนี่ยมันเกี่ยวขนมมันเกี่ยว
ไปกินวิบากเด้อกินมันเกี่ยวบนหัวเนี่ย พี่น้องบรรยากาศนี่แหละไม่ได้พ่อกันง่ายๆนะครับ
ไอ้แป๊บมึงถามทหารเดี๋ยวเขาใช้ยังไง ทหารเก่าอ่ะ
มันมีถุง
เออ
ในกล่องไฟมีไหมที่ไม่รู้ว่าเขาลงไหน
อยู่หลังรถพี่น่ะ อยู่หลังรถคันขาว
เออนั่นแหละ
อืม
มีของไหม
มึงเก่าเด้อ
กินบ่หรือจะกินเหล้า กินเข่าหรือกินเหล้า กินเหล้าด้วย
หน้าตาเหมือนคนนอน หน้าตาเหมือนคนนอน
น้องผมอยากกินเหล้าพี่
ยายาพี่ตุ้ยยาขอร้องเลยพี่
ครับ พี่น้องคลิปนี้ไว้ทำหนึ่งคลิปหน้าว่ากันไหมพี่น้องสุขภาพแข็งร่ำรวยร่ำรวยครับ